จากคลิปที่แล้วที่จัดหนักเล่นไข่ออนเซ็นไป 3 ฟอง วันนี้จะมาบอกเทคนิคการทำไข่ออนเซ็นที่ง่ายและสะดวกรวดเร็วเชิญติดตามครับ
สวัสดีครับ นายยิ้ม Channel สาระและบันเทิง วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆมาฝากอีกแล้ว นั่นคือการทำไข่ ลวกหรือว่าไข่ออนเซ็น ทำอย่างไรให้สะดวกง่าย ใครๆก็ทำได้โดยใช้อุปกรณ์ที่ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ วันนี้จะมาสาธิตให้ดู ที่เห็นนี่ก็คือไข่ไก่2ฟอง วันนี้ผมเลือกเบอร์1นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าเรามีอุปกรณ์อะไรบ้าง ที่เห็นนี้ก็คือแก้วเก็บ ความร้อนความเย็นนะครับ คิดว่าทุกคนคงจะ มีกันแล้ว เราจะใช้แก้วตัวนี้แหละมาทำไข่ออนเซ็นกัน เดี๋ยวเราไปดูว่าเราทำยังไงนะครับ จากแก้วตรงนี้ วันนี้จะทำ2ฟอง ผมก็จะใส่ไข่ลงไปใน นะครับ ในแก้ว เก็บความร้อนเย็นนี้นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเราไป ใส่น้ำร้อนกัน นี่ก็เป็นกระติกน้ำร้อนทั่วๆไปนะครับ แล้วก็เติมน้ำร้อนจากกระติก ลงไปให้ท่วมไข่ พอประมาณนะครับ ครับก็ นะท่วมไข่มา พอประมาณ แล้วก็ปิดฝา ที่สำคัญคือฝาที่ปิดนั้นจะต้อง รูจะต้องปิดให้สนิทนะครับ ให้มีรู มา ต้องเป็นฝาที่ มีที่ปิดนะครับ รูพร้อม แล้วก็สังเกตดูว่า ความร้อนจะต้องไม่ออกมา แสดงว่าแก้วเรายังมีประสิทธิภาพในการเก็บความร้อนความเย็นอยู่ แล้วเราจะตั้งทิ้งไว้ตรงนี้ ที่ 17 นาที ครับ เราจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 17 นาที แต่เวลานี้ ทุกคนนะครับที่นำไปใช้ดูลองไปปรับดูนะครับ ว่าถ้าเกิดไข่ใบเล็ก อาจจะเหลือสัก 16 นาที หรือ 15 นาที ก็ลองไปปรับใช้ดูอยู่ประมาณ 16 17 18 นาทีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพอครบเวลาแล้วเดี๋ยวมาดูผลงานกัน นี่ก็เหลือเวลาอีก 4 นาทีกว่า ระหว่างที่เรา รอนะครับ เราก็ไปทำธุระต่างๆ เวลาก็จะครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน ทำไมต้องเตรียมชามตัวนี้มาด้วยเพราะว่าตอนเราตักออกมาเนี่ยไข่มันร้อน แล้วก็จะจับลำบาก ครับ ก็จะให้ดู อันนี้คือฟองบนนะครับมีการแยกฟองล่างฟองบนยังไงเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟัง ฟองบนผมจะใส่แก้วลายนี้ จะมาตอกไข่กันให้เห็นเลยนะ ว่าจะเป็นออนเซ็นหรือไม่ ออกมาแล้วครับนี่ฮะก็จะเป็นแบบไข่ลวกได้เลยนะ เห็นไหมครับเห็นความเนียน ของเนื้อไข่ขาว ฟองต่อไป นี่คือฟองล่าง ฟองล่างก็ยังมีความเนียน น้อยกว่าสักเล็กน้อยนะครับแต่บางคนอาจจะดูว่าใกล้เคียงกัน นี่ก็จะได้เป็นไข่ออนเซ็นออกมา เห็นว่าเราใช้อุปกรณ์ง่ายๆที่มีกันอยู่ตามบ้านทั่วไปอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแก้วเก็บความร้อนความเย็น แล้วก็ตัวกาต้มน้ำครับ ใช้เวลาประมาณสัก17 นาทีหรือใครจะคิดว่าอยากจะได้ไข่ที่ มีความเนียนมากกว่านี้อีกก็สามารถเพิ่มหรือตั้งทิ้งไว้ได้นะครับ 18-20 นาทีขึ้นไป ก็จะมีความเนียนเพิ่มขึ้นทีนี้เทคนิคการทำไมผมถึงแยก ไข่ อันบนกันล่างนะครับเพราะว่าจากการทำมาหลายๆครั้งเนี่ยเพราะว่าไข่ที่อยู่ ล่างสุดนะครับอยู่ล่างสุดเลยเนี่ยตรงเนี้ยของแก้วความร้อนเย็นเนี่ยนะครับ เพราะว่าจะ สุกน้อยนะครับจะสุกน้อยกว่าไข่ที่อยู่ ข้างบน ผมก็เลยต้องแก้ด้วย วิธีนี้นะครับถ้าใครดูคลิปจนสุดท้ายนี้ก็จะเห็นตัวเทคนิค อันนี้เนี่ยเคล็ดลับอันนี้ ก็คือ ใส่อะไรก็ได้เพื่อจะหนุนไข่นะครับ ใส่อะไรก็ได้นะครับที่จะหนุนไข่ ให้มันมีความสูงขึ้นมานะครับประมาณนี้แล้วไข่ก็จะ สุกได้ทั่วถึงกัน ว่ารองแล้วนะครับถ้าไม่ได้มีใส่ รองไว้เนี่ยครับ ไข่ฟองล่างนี้ก็จะสุกน้อยหรือบางทีก็ยังเป็นไข่ขาวยังเป็นน้ำใสๆอยู่เลย นี่ก็จะเป็นเคล็ดลับอีกอันหนึ่งที่ผ่านการ ทดลองครับทำไข่ออนเซ็นมาหลายครั้งมากจนกระทั่งรู้ว่าเราต้องแก้ไขตัวนี้ได้อย่างไร ครับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็ช่วยกด subscribe ด้วยนะครับ กดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วย ต้องขอขอบคุณมากนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปดีต่อไป สวัสดีครับ